สวัสดีค่ะ ชมข่าว 22 นาฬิกาจากไทย PBS นะคะ ผู้ก่อเหตุยิงผู้อื่นเสียชีวิตและบาดเจ็บบริเวณริมถนนบรมราชชนนีได้ติดต่อขอมอบตัวแล้วนะคะ ในขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตยืนยันว่าผู้เสียชีวิตไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุและกลุ่มที่มีปัญหากับผู้ก่อเหตุ ญาติของนายโชคชัยโอสิริวัฒนกุลกำลังเตรียมงานสำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพโดยคืนนี้เป็นคืนที่2หลังเกิดเหตุที่นายอุดมอินทระใช้ปืนขนาด 38 มิลลิเมตรยิงนายโชคชัยจนเสียชีวิต ญาติของนายโชคชัยยืนยันว่าวันเกิดเหตุนายโชคชัยได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนให้ไปช่วยดูรุ่นน้องของเพื่อนที่มีปัญหากับนายอุดมซึ่งอยู่ห่างจากสถานบันเทิงที่นายโชคชัยเป็นเจ้าของเพียง1 กิโลเมตรโดยนายโชคชัยไม่ได้รู้จักกับนายอุดมและกลุ่มรุ่นน้องดังกล่าวและไม่ทราบว่ามีปัญหาเรื่องอะไร
ก็จริงๆแล้วพี่ผมก็รู้จักกับเพื่อนนะครับ เพื่อนที่เป็น พี่ชายของคุณแม็กอีกทีนึงนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วกับคุณแม็กเลย ผมรู้สึกว่าจะไม่รู้จักกันนะครับ
อืม
พอดี เพื่อนพี่ผมก็โทรเรียกพี่ผมไปช่วย เนื่องจากว่าคุณแม็กโดนยิง พี่ผมก็จริง ๆ ก็ไม่ทราบรายละเอียดเลยก็คือเข้าไปช่วย
อืม แปลว่าพี่โชคชัยเนี่ยก็ไม่รู้จักกับนายอุดมที่ก่อเหตุด้วยถูกไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
อืม
ขณะที่เพื่อนของนายโชคชัยซึ่งเป็นคนพูดโทรศัพท์กับนายโชคชัยเป็นคนสุดท้ายก่อนจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวว่านายโชคชัยได้โทรศัพท์มาชวนให้ไปที่เกิดเหตุพร้อมกันซึ่งตัวเองยังได้เตือนนายโชคชัยด้วยว่าถ้าถึงจุดเกิดเหตุอย่าลงจากรถยนต์เพราะเกรงจะเกิดอันตรายแต่เมื่อตัวเองถึงที่เกิดเหตุได้พบว่านายโชคชัยถูกยิงเสียชีวิตแล้ว เหตุนี้เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกวันศุกร์ที่ 19 กันยายน โดยพันตำรวจเอกสุรสิทธิ์สุทธิพันธ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางพลัดเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มชาย 4-5 คนมาทวงหนี้กับนายอุดมเจ้าของร้านขายของชำลุงหนวด แต่นายอุดมไม่ให้เงินแก่กลุ่มดังกล่าวจึงถูกทำร้ายร่างกาย จากนั้นนายอุดมจึงใช้ปืนขนาด 38 มิลลิเมตรยิงใส่กลุ่มคนดังกล่าวทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1คน เจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลศิริราช และเมื่อนายโชคชัยได้ติดตามมาดูที่เกิดเหตุตามที่เพื่อนร้องขอ นายอุดมได้ใช้ปืนยิงใส่นายโชคชัยจนเสียชีวิต และขณะนี้ทราบว่า นายอุดมติดต่อขอมอบตัวแต่ยังไม่ระบุวัน